สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสนใจนะครับ กระบะทำกินกระบะหาเงินนะครับ กระบะน่าใช้ทั้งตัวแคปนะครับ วันนี้ผมบอกเลยมีทั้งแคปยกสูง ตัวเตี้ย เกียร์ออโต้เกียร์ manual มีครบหมดเลยนะวันนี้นะครับ เป้นะครับ ซื้อเข้ามานะครับ สต็อกกระบะแน่นๆ ให้ลูกค้านะครับ ทุกคนได้ดูได้ชมกันว่าลูกค้าเนี่ยหากระบะไว้ใช้งานสักคันเนี่ยจะซื้อที่ไหนไม่ต้องห่วงครับมาหาเป้นะครับรับประกันเลยว่าคุณได้รถกระบะเดิมๆสภาพสวยไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปยกสูงแบบนี้นะครับ ราคา 3 0 0 0 0 400,000 ต้นๆ มีให้ครบหมดเลยนะครับ หรือจะเป็น 4 ประตูก็มีให้นะครับ หรือจะเป็นค่ายอื่นก็มีอีซูซุก็มีนิสสันก็มีครบหมดเลย สต็อกเพียบเลยตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า วันนี้นะครับใครที่ดูคลิปของเป้นะครับ คุณโชคดีแล้วครับ คุณได้มาดูรถกระบะมือ 2 เกรด A นะครับ ที่รับประกันให้เร็วรถเดิมๆ สภาพเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับ เตรียมตังค์เตรียมเครดิตเองให้ดีก็พอแค่นั้นนะครับ กระบะทุกคันตอนนี้รายได้ขอนะครับ ประมาณนะครับ 10,000กับอีก 8,000 บาทขึ้นไปออกได้นะครับ พนักงานบริษัทราชการต่างๆนะครับ หรือเจ้าของธุรกิจส่วนตัวออกได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้เดี๋ยวไปพาดูนะ พร้อมกับโปรนะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ สนใจยังไง add ไลน์ดีทักมาหากันได้นะครับ กระบะที่เป้เอามาขายทุกคันเกรด A ทุกคันสบายใจได้ไว้ใจหายห่วงได้เลยนะครับ มีการตรวจสภาพให้พร้อมๆทุกคันนะครับ วันนี้ใครที่สนใจกระบะนะครับกดติดตามแล้วนะครับ อยากจะปรึกษาออกรถนะครับ ติดต่อหาเป้ได้โดยตรงที่เบอร์นะครับ 094 789 4848 นะครับ กระบะสวยๆ มือ 2 เกรด A ปรึกษาเป้ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เป้ก็เป็นฝ่ายขายเรื่องรถกระบะโดยตรงเลยนะครับเป็นทั้งช่างด้วยนะครับ รับตรวจรถรับดูรถนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องรถเป้จัดการให้ดูแลให้หมดนะครับ ไว้ใจได้นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวพาดูกระบะเริ่มจากตัวกระบะสมาร์ทแคปยกสูงก่อนเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ manual เดี๋ยวพาดูไปทีละคันทีละ step เลยว่าคันไหนราคาเท่าไหร่ ปีอะไร ผ่อนเท่าไหร่ และใครออกได้บ้างนะครับ มาเริ่มจากตัวหน้าหล่อ Rocco นะครับ แบบนี้นะครับ สวยยอดนิยมหน้านี้ขายดีมาก สมาร์ทแคปยกสูง Prerunner นะครับ ตัวนี้นะครับ รถนะครับ ยกสูง Prerunner นะครับ ทะเบียน 8617 คันนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ติดจองนะครับ ราคาอยู่แค่ 379,000 นะครับ คันนี้สมาร์ทแคปเกียร์ออโต้เบาะผ้าแม็กขอบ17 เดิมๆ ยกสูง Prerunner สภาพสวยเลยนะครับกริบๆแบบนี้กระจกปรับพับไฟฟ้า ตัวนี้ปี 19 379,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 6,800 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้แม็กไลเนอร์มีให้ครบพร้อมครบเรียบร้อย กระจกปรับพับไฟฟ้านี่ครับ แม็กไลเนอร์ใส่มาแล้วครบพร้อมใช้งานได้เลยนะครับดีเซลนะครับกระบะดีเซลนะครับ ส่วนอีกคันนะครับนี่ตัวนี้ราคา 410,000 มี roll bar ด้านหลังให้ด้วยนะครับไมล์110,000 โล 410,000 บาทนะครับ ปีนะครับตัวนี้ได้ปี 18 E18 นะครับ หน้าหล่อนะครับเหมือนกันนะครับ ทะเบียน 8004 ราคา 410,000 ไมล์แสนเดียวนะครับ คันนี้ไมล์แก่หน่อย 200,000 ไปอีก 30,000 โลนะครับ ทุกคันประวัติศูนย์ทุกคันเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ เราเช็คระยะเปลี่ยนของเหลวให้นะครับน้ำมันเครื่องนี้เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็มีการตรวจสภาพให้ทุกคันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาดีนะครับ 410,000 ไมล์แสนเดียวปี 18 นะครับ คันนี้เกรด A ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 7,000 กว่านะครับ 7,000 ต้นๆคันนี้ก็ประมาณ 6,000 กว่าถึง 7,000 นะครับ รายได้ 16,000 17,000 ขึ้นไปออกได้นะครับ ประมาณ 17,000 18,000 ขึ้นไปออกได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Sport Rider 179,000มั้งคันนี้นะครับ ปี 2003 เนาะ อันนี้ก็แถมไปเผื่อใครอยากได้นะครับ นี่ครับ ไฮไลท์ตัวเด็ดเลยนะครับ สีเทาดำปี 18 519,000 ผ่อนอยู่ 8,900 โคตรคุ้มได้ตัว E พัทด้วย มีกล้องหลังมีจอให้พร้อมแบบนี้ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ สวยงามสภาพเดิมนะครับ ทะเบียน 8712 คันนี้นะครับ ผมบอกเลยรถสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สีเทาดำสีหายากนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับเบาะผ้า แล้วก็ตัวนี้มีกล้องมีจอให้พร้อมนะครับ กล้องถอยนะ มีให้พร้อม เป็นตัวยกสูงนะครับ นิยมน่าใช้นะครับ เกียร์ออโต้519,000นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0947894848 ก่อนที่มันจะหมดจะติดจองนะครับ อันนี้ยังไม่ติดจองรีบทักมาโทรมา แล้วมีคันหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยสีดำมีคันเดียวนะครับ ปี 18 นะครับ คันนี้ 529,000 สวยงามมากสีดำนะครับ เกียร์ออโต้ยกสูงนะฮะคันนี้ไปบอกกันเลยว่ารถสวยมาก 529,000นะครับผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับ 9,000 นิดๆสวยๆ แบบนี้ติดคิ้วซุ้มล้อเหมือน Rocco มาให้แล้วนะครับ แต่งมาให้พร้อม หน้าหล่อ Rocco แบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ให้ครบนะครับ สวยไม่ซ้ำใครเลยนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ เงาวับเลยเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้สนใจคันนี้ติดต่อ add ไลน์หาเป้โทรหาเป้ได้เลย แคปจอโทรมานะครับ รายได้ 18,000 19,000 ออกได้นะครับ ส่วนกระบะนะครับที่เป็นค่ายอีซูซุมีไหมมีหลายคันนะครับ ซื้อมาประมาณ10 คันเลยนะครับ 4 ประตู X Series ปี 23 นะครับ มีปี 23 ปี 21 22 นะครับ 600,000 กว่าบาทเนาะมี 679,000 699,000 ไม่มีให้เลือกเยอะนะครับ นี่ X Series สวยๆ 4 ประตูแบบนี้นะครับ รถเพิ่งเข้า รถเพิ่งเข้า 4 ประตู มี roll bar ให้ครบยกสูงนะครับ นี่สภาพสวยงามกิ๊บกิ๊บแบบนี้นะครับ กล้องหลังมีจอมีให้พร้อมครบนะครับ อันนี้ใครสนใจ add ไลน์หาเป้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นนิสสันนาวาร่านะครับ300,000กว่าบาทก็มีให้นะครับ เกียร์ manual Smart Cab Black Edition แบบนี้กล้องมีจอมีให้ครบเบาะหนังแบบนี้ 300,000กว่าบาท3ไปปลายนะครับ389 399นะครับนี่แบบนี้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นตัว 4 ประตูมี Carrier Boy ให้นะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะ เป็นตัวกระบะนะครับ กระบะ 4 ประตูออโต้นะครับ Prerunner หน้า Rocco หล่อนะครับ 529,000 ปี 19 ได้เบาะหนังด้วยนะครับเบาะหนังนะ อันนี้คุ้มนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ สีสันผิวพรรณสภาพเดิมเบาะหนังสีดำนะครับ เปลี่ยนเบาะมาใหม่แล้วนะครับ แค่เบาะก็ประหยัดไปเยอะแล้ว ยางก็ใหม่นะครับ แม็กแท้ Carrier Boy ก็ประหยัดไป 20,000 กว่าบาทแล้วนะครับ คุ้มๆเลยกล้องหน้ากล้องหลังเดี๋ยวแถมให้นะครับอยากได้คันไหนจิ้มมาเลยนะครับ บอกเลยรถเกรด A สวยทุกคันนะครับ สวยทุกคันแน่นอนนะครับ บอกเลยไว้ใจไปได้นะครับ ใครเป็น FC เป้ก็จะรู้แล้วนะว่าเป้ขายรถเกรด A เท่านั้นนะครับ ลูกค้ามาจากทั่วประเทศไทยนะครับ ผมบอกเลยรถสวยตรงปกนะครับ มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้าน นี่ครับ คันนี้เซ็นเซอร์ถอยซ้อนหลัง 2 จุดมีให้ 529,000นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็มี Smart Cab ตัวเตี้ย Z Edition แบบนี้ สีขาวนวลๆสภาพเนียนๆ ได้ตัว J พัดด้วยนะครับ ปี 19 นะครับ คันนี้ไม่แก่หน่อยนะครับ ไม่แก่หน่อยนะครับรถล็อกเนาะอ่ะ389,000ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับ 2.4 J พัดปี 19 ไม่160,000อ่ะให้ดูหน้าหล่อ Rocco แบบนี้ ไฟหน้า multi สวยสภาพเดิมหล่อเลยนะครับ อันนี้ใครชอบจัดได้เลยเกียร์ออโต้นะไม่มีเรื่องอยู่ทั้งหมด 6-7 คันนะครับ 6-7 คันเลยนะครับ มีทั้งมี Carrier Boy และไม่มี Carrier Boy นะครับ จัดได้นะครับ จัดได้เลยนะครับ อันนี้อย่าไปไฟฝาครอบอัลลอยให้ 389,000นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ แน่นอนนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีกระบะตัวท็อปนะครับ ตัว G 4 ประตูออโต้เพิ่งเข้ามานะครับ หายากนะช่วงนี้ของในตลาดนะครับ ก็ราคาสูงขึ้นนะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ก็นี่เลยครับตัว G ตัวท็อป 599,000 ปี 19.20 ไมล์60,000 เอง ไมล์60,000นะครับ ตัวท็อปแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้เบาะหนังมี Google Map ให้เอ้ยมีแผนที่ให้นำทางให้ด้วยครบๆเลยโคตรสวยนะครับให้ดูรอบคันก่อนเลย สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ของเดิมของแท้แน่นอนนะครับ นี่ของตัว G ตัว G ตัวท็อปนะครับคันนี้หายากมีคันเดียว แล้วก็มีคันหนึ่งไฮไลท์เลย รถปี 3 ปีใหม่ๆนะครับ ปีใหม่ล่าสุดนะครับ นี่เลย ตัวนี้นะครับ ได้ตัว Revo นะครับ 2.4 ตัว Entry หน้าหล่อแบบนี้นะครับ เป็นตัวหน้าใหม่แล้วหน้าหมูป่าแบบนี้เนาะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime สีขาว ตกแต่งลายกราฟิกสวยมี Carrier Boy ครบมา70,000อ่ะโคตรสวยนะครับ คันนี้ 679,000 ปี 23 นะ ใหม่สุดกริบเลยนะครับ ใหม่มาก ผ่อนประมาณ 12,000 13,000นะ อันนี้แบบฟรีดาวน์นะครับ แม็กแท้เดิมโรงงาน รถสวยสภาพกริบนะครับ ดูดิโคตรสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ สวยจริง แม็กก็แม็กเดิมแท้ สีเทาดำนะครับ คิ้วซุ้มล้อแต่งให้ครบ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้นะครับ มาดูกันต่อสำหรับ ตัว นาวาร่าคันนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับ Caliber 2.5 EL ปี 19 479,000 นะครับ 479,000 กล้องหลังพร้อมจอมีให้ครบ เกียร์ออโต้นะ หายากสภาพนี้นะครับ ออปชั่นครบนะครับนาวาร่ามีตัวนี้จอ30 นิ้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ คันนี้ก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับนาวาร่าขายดีมากนะครับ ติดจองหมดแล้ว นะครับ ทั้งลูกค้าจัดไฟแนนซ์ทั้งซื้อสดนะครับ นี่ติดจองหมดแล้วนะครับ นี่ก็ติดจองแต่ว่าไม่รู้ผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องรอดูลูกค้าจัดไฟแนนซ์ก่อนนะครับ ส่วนค่ายอีซูซุนะครับ นี่เลย 4 ประตูออโต้ไฮแลนเดอร์นะครับ มีให้ตั้งแต่ตัวรองท็อปตัวท็อปมีครบหมดเลย ตัว Z แบบนี้นะครับ 600,000 กว่าบาท แม็กขอบ 18ค่าตัวเขา ออกใหม่เกือบล้านนะครับ เหลือ 700,000 699,000 ปี 23 ไมล์ 13,000คิดดูครับไมล์ 13,000 ปี 23 699,000 นะครับ คุ้มๆเลยนะครับ แบบนี้รถโครงสร้างเกรด A เดิมๆนะครับ รถเดิมทุกคันนะ ไม่ต้องห่วงเลยไม่มีรถย้อมแน่นอนเอกสารอยู่ครบพร้อมโอน แบบนี้นะครับขอบ18 แม็กสีบรอนซ์เงิน มาต่อกันนะครับ Smart Cab ยกสูงนะครับ นี่เลย ค่ายรีโวเครื่องอึดถึกทนศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ ไม่จุกจิก อึดถึกทนน่าใช้มากนะครับ แบบนี้เกียร์ออโต้นะ ซ้ายก็มีขวาก็มีนะครับ ราคาค่าตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คันนี้ราคารู้สึกว่าจะ399นะ น่าจะ399นะครับ ทะเบียน 8613 คันนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แคปออโต้ยกสูงเพียเนอร์ ไมล์ประมาณ200,000 โล นี่ครับไมล์200,000 โล 399 คันนี้นะ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ และก็มีอีกคันหนึ่ง Smart Cab ยกสูงเพียเนอร์เพิ่งเข้ามาเนาะคันนี้นะครับ แม็ก17 กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ 49,000 บาท รถปี 18 ไมล์แสนไมล์200,000นะครับ ไมล์แท้แน่นอนไม่กลับไม่กองนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ รถก็ซื้อสดก็มันก็มี VAT แหละแต่ว่าคุยกันได้นะครับ คุยกันได้ไม่ต้องจ่ายเต็มก็ได้นะครับ มา นี่เลยนะครับ สุดท้ายจะเป็นตัว ตัวนี้ รู้สึกว่าประมาณ699,000นะ ตัวนี้น่าจะปี 21 22 นะครับ เป็น D-Max ตัว Z กันนะครับ มี 689,000 699,000 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ล่าสุดเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะครับ Smart Cab ตัวเตี้ย ปี 23 ไมล์หมื่นกว่าเองนะ สีเทาดำนะครับ 479 37,000 ไมล์37,000 ปี 23 ไมล์37,000 โลนะครับ เกียร์ออโต้โคตรสวยงามเลยนะครับ หน้าหมูป่าแบบนี้นะครับ หน้าหมูป่านะครับ รถสวยสภาพดีทรงดีน่าใช้มากนะครับ น่าใช้เลยเกียร์ออโต้สีเทาดำหายากนะ หน้าใหม่ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ แอดไลน์มาหาเป้ได้เลยนะครับ คันนี้สวยพร้อมใช้นะครับ 479,000 รถปี 23 ใหม่ๆ สดๆ แล้วก็มี Isuzu D-Max นะครับ ตัว 4 ประตูออโต้นะครับ ปี 22 ไมล์ 90,000 โล 679,000 ผ่อนละหนึ่งงวดละ 12,000 บาท ฟรีดาวน์ได้นะครับ สนใจ add ไลน์มาได้รายได้ 20,000 ขึ้นไปออกได้นะครับ สวยๆหล่อแบบนี้กล้องมีให้ครบ ติดคิ้วซุ้มล้อมาแล้ว โคตรสวยงามสภาพเดิม สนใจรถกระบะนะครับ ออกรถกระบะมือ 2 add ไลน์ทักมาหาเป้ได้นะครับ 0947894848 นะครับ วันนี้เดี๋ยวพาดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปนะครับ รวมรถกระบะตัวเตี้ยเกียร์ออโต้และเกียร์ manual ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวพาไปดูด้วยคัดให้แล้วกระบะเข้าใหม่ สวยๆ เดิมๆ สภาพเกรด A นะครับ เป้จัดให้นะครับ วันนี้ก็จัดกระบะตรงโซนนี้ลง 3 ให้ดูนะครับโกดัง 3 กระบะมือ 2 ตรวจเช็คให้พร้อม ของแถมมีเพียบนะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ 1 ปีนะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะครับ ตามเงื่อนไขเนาะมีเงื่อนไขนะครับก็โทรมาได้เลยปรึกษาสอบถามได้นะครับ หรือจะเอาโปรอื่นก็ได้นะครับ add ไลน์มาได้รับประกันเลยว่ารถสวยตรงปกลูกค้าได้รถไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เราขายมา 24 ปีนะครับรับประกันเลยว่ารถเราเนี่ยเกรด A แน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยที่ดูมาจนจบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมทักมาโทรมาที่เบอร์ 0947894848 นะครับ